จัดเจนไปเด่นบุญไปน้องเออกับข้าวบานๆร้อยๆเป็นไปน้องเออมาเลยตะไคร้ต้มน้ำปลากาเมปัดเป็ดอันนี้ ปัดเป็ดปลาโจรกาเมไปน้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้อง วัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวซิดเหมือนเดิมพี่น้องจัดเจนไปเด่นบุญมาเลยบ่าวซิดแกงให้เหลาพี่น้องกินข้าว วันนี้แม่ตั้มพี่น้องกินก่อน ไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องก็ไก่จำๆเลยพี่น้องแล้วก็น้ำจุบพี่น้องนี่น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ทอดปลาลาดพี่น้อง แล้วก็ปัดเป็ดปลาจอนหน้าปลาลาดปลาหม้ออะไรแบบนี้ปัดเป็ดปัดกางแกงใช่ไหมปัดกางแกง อยู่ที่อย่างเดียวนะพี่น้องอ่ะปักนอกบ่าวทิศก็มีเนี่ยตาตอไอ้นี่ ไอ้ปักอะไรครับ ประกาศนกเก้าแล้วก็หยอดตุ้มมาเล่ลูกเกลือมาพี่น้อง ไม่ต้องพูดปล้ำตำปึง โอ้ยคนเดียวน้ำจุบก่อนว่าพี่น้องน้ำจุบ รุดเลยพี่น้องมากินข้าวมาดิมาน้ำจุบก่อนเลย อ่ะกับข้าวเลยพี่น้อง กับข้าวบางๆแต่ชุดเนาะ ไปต้มน้ำปลาก่อนเลย อ่าอากาศร้อนจังพี่น้อง อืม ก็ ไฟของแม่เพิดจ้ะ เหมือนมั้ย โรยนัดไปน้องว่าอย่างจัง จุดโรยเลยจำๆเลยเนาะ น้ำจิ้มก้าวเลยนะก็จำละน้ำจิ้มจุด ก้าวคือมันจำเนาะ เอาไปน้องเดี๋ยววันนี้ก่อนอยากไปกินก่อนไปน้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อย่างแม่งเขาพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวทิศตลอดเลยมาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวทิศกำลังนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้องและคลิปหน้าบ่าวทิศอ้าเมนูได้บอกว่าปีกว่าน้องลาวพี่น้องรอบชมนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนคอยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้องจัดเจ็บไปเล่นบุญพี่น้อง